นี่นะครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเล่นได้ได้โอเคพอสมควรค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อมีจังหวะที่ยังพลาดง่ายบ้างนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าแบบไม่ไม่ค่อยเสียง่ายอย่างที่ผ่านมา แต่ว่าอาจจะเป็นด้วย คู่ต่อสู้ที่บางจังหวะเขายังแบบช้ากว่าเราด้วยค่ะ ตัวเมย์เองมันมันเหมือนเลยเราแบบได้คุมเกมการเล่นของเราในวันนี้ด้วย
หรือยังครับ
ค่ะก็รู้สึกดีขึ้นมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีอะไรที่ยังต้องฟิตกว่านี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามเรียก feeling ในสนามให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายาม คุมเรื่องสรีระร่างกายของเรา เพราะว่าตอนนี้ก็หลังจากที่แบบมีอาการบาดเจ็บก็ มี สรีระที่หนาขึ้นด้วยค่ะ ตัวเมย์ก็พยายามที่จะปรับให้มันแบบมีความฟิตและ firm มากขึ้นค่ะ ไปที่จะเจอกับมีโอกาสที่จะเจอกับนักกีฬาจีนค่ะ ก็ครั้งล่าสุดที่เมย์เล่นกับเขามาก็แพ้ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็จะพยายามเล่นให้มีความเป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ความกดดันอะไรอย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าเราอาจจะมีความคาดหวังว่าเราอยากจะทำให้ดีค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามปรับ mindset ตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็นึกถึงแผนการเล่นในสนามค่ะ